นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ ถนนเจ้าคุณทหารนะครับลาดกระบังนะมาอีกรอบหนึ่งครับตลาดคุ้มเกล้านะครับตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมตลาดนี้น่าจะมีวันเสาร์อาทิตย์นะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมมาวันอาทิตย์ นะหลายท่านถามว่าวันไหนก็วันอาทิตย์แล้วกันนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์เป็นตลาดนัดใหญ่นะเดี๋ยวผมจะเดิน จากซอยนี้นะตรงกลางรู้สึกจะเป็นพวกเสื้อผ้าและด้านด้านข้างก็จะเป็น อ่าประมาณคลองถมแบกับคืนนะ วันนี้ไม่ได้เดินมามาเดินฝั่งนี้นานแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นมือสองเหมือนกันแต่จะเป็นพวกเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับ มีทั้งโกดังญี่ปุ่นแล้วก็เป็นร้านอาหารร้านเครื่องเสียงรถยนต์ก็อยู่ข้างในนะผมเคยมารีวิวเหมือนกันนะครับฝั่งโน้นนะ อาอาจจะขออภัยนิดนึงถ้าเสียงผมมันดังเปล่งๆหน่อยเพราะผมใช้ไมค์ไมค์ลอย นะผมใช้ไมค์ลอยแล้วกันจะได้สะดวกหน่อยนะครับนี่ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะครับ เครื่องเอ่ออาจจะมีเครื่องเสียงมือสองหรือว่าเป็นพวก อของเก่าต่างๆนะครับมือสอง รู้สึกเสื้อผ้าจะเยอะด้วยนะตลาดเนี้ย อันนี้อันนี้ซอยแรกที่ติดถนนนะครับ เดี๋ยวผมติดไมค์นิดนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคุยสะดวก นะโอเคครับอาจจะได้ยินเสียงไกลๆนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ ตลาดคุ้มเกล้านะครับตอนนี้ประมาณ อ่า จะสี่ห้าโมงแล้วล่ะ อย่างมือสองนะครับ เสื้อผ้า เข้ามาแรกๆด้วยก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าจะมากกว่า ยี่สิบบาท โอ้สามร้อยก็มียี่สิบก็มี หกสิบนะครับ ส่วนเป็นของถมก็จะอยู่ด้านหลังนะ อยู่ด้านหลังแล้วก็อยู่ตรงริมๆฝั่งโน้นแหละนะ เดินเข้ามาแรกๆก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นเครื่องปั๊มน้ำมือสองนะครับ อ่าตอนนี้ผมเดินมันย้อนแสงนิดนึงนะท่านผู้ชมอาจจะมืดสักหน่อยนะ เดี๋ยวผมดูตรงนี้เขา ขายไฟเหมือนไฟประดับ ไฟที่มันเป็นไฟกระพริบในรถอะ กระพริบตามเสียงรถยนต์เออเสียง เขาเรียกอะไรไฟ แอล อี ดี ในรถมอเตอร์ไซค์ ผ้าใบนะครับ นี่ถ้าอย่างนี้ทุกตลาดจะต้องมีนะครับก็คือเป็น เหมือนหลอดไฟ แอล อี ดี หรือหลอดไฟที่มัน หาบรรจุภัณฑ์มันไม่ค่อยดีนะเขาก็มาขาย ยี่สิบบาทนะ
อันนั้นจ่ายแล้วแต่ตัวใหม่ยังไม่จ่าย
ขายยี่สิบบาทนะครับ
ใช่ไหม เออ
หลอดไฟ แอล อี ดี ต่างๆนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเคส